ทุกคนคะวันนี้ครูเอี้ยงจะมาสอนทำป้ายสามเหลี่ยมตั้งโต๊ะแบบไม่ใช้กาวนะคะ นี่คือตัวอย่างที่ครูเอี้ยงได้ทำสำเร็จนะคะ เป็นกระดาษแข็งนะ ตอนที่เราฝึกเราจะใช้เป็นกระดาษเปล่า เอ สี่ นะคะ มาพับครึ่งให้เกิดรอยตรงกลางแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราจะพับด้านขวาเข้ามาหาจุดกึ่งกลางนะคะ พับด้านซ้ายเข้ามาหาจุดกึ่งกลางนะคะ รีดให้เกิดรอยแบบนี้นะคะ แล้วพับขอบนะคะ พับขอบล่างขึ้นไปนะคะ ประมาณหนึ่งเซนติเมตรนะคะ พับขอบด้านบนลงมาประมาณหนึ่งเซนติเมตรนะคะ กะเอาก็ได้นะคะ และเราก็พับนะคะ ฝั่งขวาเข้ามานะคะ รีดให้เรียบนะคะ พับฝั่งซ้ายนะคะ เข้ามารีดให้เรียบนะคะ แล้วเราจะนำขอบนะคะ ขอบบนและขอบล่างนะคะ สอดนะคะ เข้ากันแบบนี้นะคะ ใช้มือดันลงนะคะ ใช้มือดันลงนะคะ จัดระเบียบมันก็จะเข้าล็อกพอดีเลยค่ะ แบบนี้ก็ได้ป้ายสามเหลี่ยมตั้งโต๊ะนะคะ นี่นี่เป็นตัวอย่างนะคะ เป็นกระดาษอ่อนนะ แต่เวลาเราทำจริงๆ เราควรจะใช้เป็นกระดาษแข็งนะคะ ทุกคนคือมันง่ายมากๆเลยค่ะ แบบสามเหลี่ยมตั้งโต๊ะนะคะค่ะการพับป้ายตั้งโต๊ะลักษณะนี้นะคะ จะไม่ใช้กาวนะคะ แต่บางคนก็กังวลใจนะคะ กลัวป้ายจะหลุด เราก็สามารถใช้เป็นแม็กเย็บนะคะ เย็บตรงขอบกระดาษที่เราพับนะคะ ทั้งสองฝั่งแค่นี้ก็หนาแน่นแล้วนะคะ นี่เป็นตัวอย่างนะคะที่ใช้กระดาษอ่อน เอ สี่ ทำนะคะ แต่ถ้าเราทำป้ายเป็นทางการนะคะ เราจะใช้เป็นกระดาษแข็งนะคะ แบบนี้ส่วนตัวหนังสือก็พิมพ์แล้วตัดมาแปะทับนะคะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้ป้ายสามเหลี่ยมตั้งโต๊ะง่ายๆเลยค่ะ ลองทำดูนะคะ อย่าลืมนะฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากครูเอี้ยงณท่าตอนขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Terry, you kill.